ฉันจะลงคลิปตอนไหนดี มีคำตอบค่ะ มีอยู่ สอง วิธีค่ะ สามารถเช็คได้อย่างนี้ค่ะ วิธีแรกค่ะ คุณจะต้องมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนก่อน เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราไปดูที่ปุ่มไลฟ์สด เราไปดูค่ะ ให้เริ่มไปที่หน้าโปรไฟล์เราค่ะ แล้วก็ไปที่บวกค่ะ เมื่อไปที่บวกเรียบร้อยนะคะ ให้ไปกดที่ปุ่มไลฟ์ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะว่าตรงคำว่าเริ่มไลฟ์ค่ะ จะมีตอนนี้นะคะ ที่เขาออนไลน์อยู่ก็มีผู้ติดตามอยู่ สี่ร้อยห้าสิบสี่ คนค่ะที่ใช้งานอยู่ อันนี้คือเทคนิคที่หนึ่งนะคะ ส่วนเทคนิคที่สองค่ะ ให้ไปที่หน้าโปรไฟล์เราค่ะ แล้วก็ไปที่จุดสามจุดค่ะ ไปที่ผู้สร้างค่ะ เราต้องเป็นบัญชีโปรก่อนนะคะ เราถึงทำการวิเคราะห์คลิปนี้ได้ค่ะ ก็ไปที่การวิเคราะห์จ้ะ แล้วก็ไปที่ผู้ติดตามค่ะ เลื่อนไปด้านล่างเลยค่ะ เห็นไหมคะว่า TikTok ทำการวิเคราะห์ให้เราเรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือช่วง แปด พี เอ็ม ก็คือตอน สองทุ่มจะมีผู้ติดตามของเราออนไลน์เยอะที่สุด และดูคลิปเราในช่วงนั้นเยอะที่สุดค่ะ และใครค่ะ ถ้ามีคำถามนะคะ ให้พิมพ์คำถามทิ้งไว้ คำถามไหนมีประโยชน์ต่อชุมชน TikTok แม่วันจะทำคลิปวิดีโอตอบและโปรโมทช่องให้คุณค่ะ